สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมภูมิใจนำเสนอเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันเส้นทางที่ต้องพัฒนาตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคือเส้นทางโดยรอบถนนของหมู่บ้านชุมชนและตำบลโดยสังเกตได้จากการสำรวจพบว่า พื้นที่บริเวณริมสองฝั่งถนนหน้าบ้านและบริเวณริมรั้วของบ้านเรือนแต่ละหลังนั้นยังมีพื้นที่ว่างเปล่าและพื้นที่รกร้างที่ไม่ได้ทำประโยชน์อีกมากมายซึ่งพื้นที่เหล่านี้สามารถทำประโยชน์ได้โดยการปลูกพืชผักสวนครัวไว้เป็นคลังอาหารช่วยลดรายจ่ายและสร้างรายได้ให้แก่ผู้คนในชุมชนอีกทั้งพืชผักสวนครัว ที่ทำการปลูกไว้บริเวณถนนหน้าบ้านยังขาดการดูแลและกําจัดวัชพืชการปรับปรุงและพัฒนาเส้นทางโดยรอบจะช่วยทำให้หมู่บ้านชุมชนและตำบลมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและน่าอยู่มากยิ่งขึ้นสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนคนปรปฐมที่มีภารกิจขับเคลื่อนการน้อนมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพกกระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารมาโดยตลอดนั้นจึงต้องให้การสนับสนุนการสร้างคลังอาหารในหมู่บ้านชุมชนและตำบลผ่านกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เพื่อเฉลิมฉลองวาราครบรอบ100ปีวันประสูตสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยานิวัฒนากรม,มหลวงนาราธิวาสราชนาครินการมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้จะทำให้เกิดแหล่งอาหารที่สำคัญในหมู่บ้านชุมชนและตำบลสำหรับให้ประชาชนในพื้นที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไปใช้รับประทานในครัวเรือนได้และสร้างความสามัคคีให้กับผู้คนในชุมชน อันจะนำไปสู่การพัฒนาชุมชนที่ยังยืนได้ต่อไปในอนาคต